แดดออก <laughs> แล้วก็หิมะ เออ หิมะหรือลูกเห็บเนาะเนี่ยเนาะ หักแล้ว Nice เนอะ <laughs> อะไรไม่รู้อ่ะ เหมือนเหมือนหิมะ แต่แข็งแข็งแต่ไม่ใช่หิมะนี่ หักแล้วนายอ่ะดูไม่ออก บังค่ะแดดค่ะแดด ดูดูดู ป๊าดแปลกค่ะ มือหนึ่งมีหลายฤดูได้ค่ะ ทั้งหิมะตกทั้ง แดดออก โอ้ยแดดเต็มฟ้า ฝนตกหิมะซา เดี๋ยวมาปิ้งลูกชิ้นยืนกินนะ กำลังก่อไฟค่ะ หอม หอมไฟเตาถ่านค่ะ ปิ้งปิ้งปิ้ง ผักค่ะผัก ลองเพลงผาสว่าฮะ สักท่อนนะคะ จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม จะไม่ยอมแลงกับใครจะยกให้เธอทั้งใจ <laughs> ลองถือบ่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวได้กินแล้วค่ะ เดี๋ยว อ๋อ น้ำจิ้มอยู่ในเตาไมโครเวฟตัวไหนลืม แป๊บนึงนะคะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม เอ้า เดี๋ยว ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ โอ้ฮ้อนค่ะ มีแต่แนวฮ้อนๆน้ำจิ้มก็ฮ้อน อืม อืม แซ่บมาก ลูกชิ้นยืนกินค่ะ ฟ้าครึ้มอีกแล้วค่ะ กินกับผัก กะหล่ำบ่อันนึง ลืมแล้วค่ะว่ากินกับหยังแหน่ มีพริกสดป่ะค่ะจำบ่ได้ แต่ว่าน้ำจิ้มเด้อ ใส่ถั่วลิสงลงไปขาดไม่ได้เลย อืม อืม เมื่อปืนปามาแล้ว ย่างนานไม่ได้เดี๋ยวมันจะแห้ง ใส่มะเขือเทศเป็นชิ้นด้วยนะ แซ่บๆฮ้อน <laughs> อืม ร้อนๆเนี่ยแตงเย็นๆช่วยได้นะ เดี๋ยวมีข้าวเหนียว เดี๋ยวเอามาจีไฟค่ะ อืมแสงมาแล้วโอ้จ้ามากเลยค่ะ ถ้าแสงมันแล้วมองไม่เห็นกล้องเลยนะ อันนี้ก็ฮ้อนค่ะ อืม น้ำลายฟง อืม เริ่มกินปลาหมึกขึ้นน้องเอง ถ้าใช้อันนี้แล้วไม่ค่อยได้ยินเสียงที่อื่น บน มีคนห้องเอิญหรือเปล่า ถามลูกเขาไม่กิน อันนี้ปกติกินฮอดมื้ออื่นไปแล้วค่ะเนี่ย กินไม่หมดหรอกแต่อีกหน่อยเอาข้าวจีมาจี อืมใส่เสื้อตัวเก่าอีกแล้วค่ะ จักหน่อยจะได้ไปทิ้งขยะ ขับรถ ขนขยะไปทิ้ง น้ำจิ้มอร่อยมาก แต่ว่าไปเฮ็ดขายอยู่เมืองไทยบ่ได้ดอกค่ะบ่มีคนซื้อดอก <laughs> เฮาแซ่บเฮานะคะเฮ็ดกินเฮ็ดกินเองอยู่บ้าน ทำกินในครัวเรือน โฮมเมด ลูกชิ้นยืนกินมีอยู่หลายจังหวัดเนาะค่ะเนาะ ทางภาคอีสานนั่นแหละ แต่ว่าเขาจะเอาจุ่มจังสิบ่ได้หรอ จะไปกล้ายืนกินอยู่บ่คะ เราบ่รู้นะว่าตัวเฮาเนี่ยเฮาก็ ดูแลเรื่องการแบบตักใส่ในถ้วยต่างหากเนาะค่ะเนาะให้มันโตเฮาว่า ถ้าคนอื่นกินบ่รู้เป็นไงเนาะค่ะเนาะ เอาไปจุ่มลงในหม้อเดียวกันกัดแล้วไปจุ่ม จังสันบ่ได้ด้วยนะคะ อย่ามันติดเชื้อโรคจากเฮา เราไม่เห็นกล้องแล้วค่ะ อืม แซ่บเผ็ด พริกป่น กระเทียมดองกระเทียมสด เอาข้าวมาจำก็ได้ค่ะเนี่ย แป้งมัน เดี๋ยวแบบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเดี๋ยวปามาทักทายใหม่นะคะเนาะช่วงนี้บ่ได้มีคนถามหาปาหรอกค่ะเพราะว่าปามาซูมือบ่ทันมีโอกาสให้คนถามหาเลยมื้อใดจะมาอัปเดตนะคะเนาะ จังได้กะ ขอบคุณนะคะสำหรับคำทักทายคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะเนาะเจอกันใหม่ค่ะบายค่ะสวัสดีค่ะ จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยกอดใครมาก่อน จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยรักใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยนอนกอดกับใครจะบอกให้รู้ว่าฉันเคย คิดถึงใคร ทุกคนจุดหมายเดียวกันเอาขยะมาทิ้ง